สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเนื้อหาหนังสือดีๆ สุขหรือทุกข์อยู่ที่เราคิด เป็นหนังสือที่ดีมากเลยครับ มันทำให้เราแบบมีมุมมอง มีแนวคิดที่กว้างออกไป ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากๆเลยครับ ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันแนะนำเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านดูนะครับ เผื่อมันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็ต้องขอให้เครดิตผู้เขียนก่อนเลยนะครับ พระอาจารย์อธิบดีอธิปัญโญภิกขุนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่เขียนหนังสือดีๆเล่มนี้นะครับผม ก็ต้องขออนุญาต เอาเนื้อหามาเผยแพร่ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม เป็นวิทยาทานนะครับผม ซึ่งผมก็คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สามสิบหกแล้วนะครับ หัวข้อวันนี้ก็คือ เปิดใจกว้างเมื่อบางอย่างเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งในโลกนี้ย่อมเปลี่ยนแปลงไปได้เสมอ ตามเหตุปัจจัยของสิ่งนั้นๆ หากว่าเราไปหลงยึดถือเสียจนเกินไป ก็มีแต่จะเพิ่มทุกข์เพิ่มโทษให้กับเราเอง และไม่มีคนใดอยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับสิ่งที่ตนรัก ตนหวงแหน และเมื่อมันเกิดขึ้น แล้วเราจะทำอย่างไร จะแก้ไขแบบไหน จึงจะให้เหตุการณ์นั้นๆ จบลงด้วยความสงบและปลอดภัยทั้งชีวิตและคนอื่น แต่เมื่อคนที่เรารักสุดหัวใจ เกิดการเปลี่ยนแปลงไป จะด้วยเหตุผลของเวรกรรม หรือเหตุอื่นๆก็สุดแท้จนเราเองต้องตกที่นั่งของภรรยาหลวง ส่วนอีกคนเป็นภรรยาน้อย จะโดยตั้งใจหรือไม่ก็ตาม เมื่อเหตุการณ์เช่นนี้มีอันต้องเกิดขึ้น แม้ความละอายก็ยับยั้งไม่อยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งสองจะทำได้ดีตอนนี้ก็คือ เปิดใจให้กว้างออกการยอมรับและสร้างความรัก ความเข้าใจให้เกิดขึ้น จับมือร่วมกันสร้างสรรค์ ความงามให้เกิดขึ้นแก่โลก ทำประโยชน์ให้เกิดแก่สังคมดีกว่าจะมาจ้องโกรธแค้น เข่นฆ่า หรือหึงหวงกันให้ทุกข์ใจไปเปล่าๆ เพราะไม่นานทั้งสองคนจะต้องจากโลกนี้ไปอย่างไร้ร่องรอย คงเหลือเพียงความดีทิ้งไว้ให้โลกชม ก็จบไปแล้วนะครับผมกับ อี พี นี้ สุดท้ายนี้ เพื่อนๆที่พี่ท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาพูดคุยได้นะครับผม เดี๋ยวก็จะเข้ามาตอบคุยกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม มีอะไรที่มันไม่ดีอยากให้เปลี่ยนแก้ไขก็แนะนำบอกสอนได้นะครับ ผมก็จะเอามาพัฒนาแก้ไขให้มันดีขึ้นกว่าเดิมครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ